เวลาไปซื้อเนื้อหมูคุณพิพัฒน์มีวิธีการในการเลือกไหม
ไม่ค่อยครับ เพราะว่าเลือกไม่เป็นฮะ
ค่ะ เคยละเคยฝากคุณพิพัฒน์ซื้อหมูแล้วคุณพิพัฒน์หยิบใส่ถุงมาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่อ้อมจะพาคุณพิพัฒน์และคุณผู้ชมนะคะ
เพราะเลือกไม่เป็นครับ
ไปดูวิธีการเลือกเนื้อหมูกันดีกว่านะคะ ว่าเรามีวิธีการเลือกเนื้อหมูอย่างไรให้ปลอดภัยค่ะ เป็นคำแนะนำดีๆนะคะ จากปศุสัตว์นั่นเองนะคะ เวลาคุณผู้ชมเนี่ยเลือกซื้อเนื้อหมูสังเกตด้วยค่ะปศุสัตว์ OK นะคะ กรมปศุสัตว์ค่ะก็ได้กล่าวว่ากรมปศุสัตว์ได้มีการยกระดับการผลิตสินค้าปศุสัตว์ของประเทศไทยนะคะดำเนินโครงการปศุสัตว์ OK และขยายผลการดำเนินการโครงการด้านความปลอดภัยอาหาร โครงการปศุสัตว์ OK ไปทุกอำเภอ ทั่วทั้งประเทศ ให้การรับรองในขอบข่ายสินค้า 7 ชนิด เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าปศุสัตว์ปลอดภัย ด้วยสถานการณ์ที่มีการลักลอบนำเข้าเนื้อหมูที่ไม่ทราบแหล่งที่มานะคะที่เข้ามาในประเทศไทย เพื่อประโยชน์ทางการค้าทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะได้รับเนื้อหมูที่ไม่ปลอดภัย ไม่มีแหล่งที่มา ไม่สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ ดังนั้นเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคอย่างเรานะคะ ได้สามารถเลือกซื้อเนื้อหมูที่ปลอดภัย ไร้สารตกค้าง และผู้บริโภคอาจจะไม่สามารถมองเห็นความแตกต่างนะคะ ระหว่างเนื้อหมูที่มีสารเร่งเนื้อแดง กับเนื้อหมูปกติที่ไม่ได้ใช้สารเร่งเนื้อแดง ดังนั้นค่ะในการเลือกซื้อเนื้อหมูสำหรับประกอบอาหารนะคะ ผู้บริโภคควรเลือกซื้อเนื้อหมูที่สดจากผู้ประกอบการ จากแหล่งจำหน่ายที่เชื่อถือได้
ครับ
ได้รับการรับรองมาตรฐานต่างๆจากกรมปศุสัตว์ค่ะ
อืม ใช่ครับ ก็เป็นการสร้างความมั่นใจ สร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับผู้บริโภค ได้มั่นใจครับว่าผลิตภัณฑ์ที่เลือกซื้อนั้นไร้สารตกค้าง โดยปลอดสารเร่งเนื้อแดง และปลอดภัยจากยาปฏิชีวนะ มีความปลอดภัยทางอาหาร ตรวจสอบแหล่งที่มาได้ และกระบวนการผลิตถูกสุขอนามัยครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ โดยผู้บริโภคสามารถค้นหาแหล่งร้านอาหารปศุสัตว์ OK ได้โดยแอปพลิเคชันแผนที่หรือ Google Maps และค้นหาคำว่าร้านปศุสัตว์ OK เพิ่มความสะดวกในการค้นหาสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ใกล้บ้าน ในการเลือกซื้อสินค้าปศุสัตว์ปลอดภัยอ่ะโอเคครับ คราวนี้ผมมีเทคนิคดูแล้วว่า
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
สังเกตสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคนะฮะ
ปศุสัตว์ OK เป็นตัวหนังสือสีเขียวนะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ OK แบบนี้นะคะ เพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้เนื้อหมูที่ปลอดภัยทราบแหล่งที่มา แล้วก็ไม่มีสารเร่งเนื้อแดงด้วยค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับจะรับประทานอะไรเนี่ยก็ช่วงนี้ต้องเลือกกันสักหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะเพื่อสุขภาพของเราด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมอ่ะ